สวัสดีครับ
สองตัวมาตัว
บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับท่านผู้ชมครับ
สองตัวมาตัวมันผิดมามามา
พามาตามตองวดครับแนวทางของปูสามแปด งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ งวดที่ผ่านมาครับ ห้าเจ็ดตรงๆเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องกลับมาฟังมาเบิ่งน้ำกันว่าปูสามแปดจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดครับ
กูจับเอาเลย
เอาคือคือได้ตัวเดียวกันเจ้าค่ะ
ห้า
ฮะ
ห้าเจ็ดตรงๆครับท่านผู้ชมครับ
จังแล้วนะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับผม
กู ที่กูสูตรได้
ครับ
โลกแปดไม่ได้แหละดิ
มาฟังมาเบิ่งน้ำกันต่องวดครับว่าปูจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ค่ะ เจ็ดเจ็ดตัวครบบนเจ็ดตัวเนาะค่ะ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม
ตัวนั้นเขาจะหายังมาตัวหาตัวมันเบา
ค่ะ
มันผิดไปแล้วงอมา
ครับ ชุดนี้ ครับ
ตัวเดียวกัน
เป็นตัวเดียวตัวตัวเดิมด้วยบอกปู
เออตัวเดียวนี่ให้ได้ตัวเดียวดิ
ครับ
แปดตัวเดียวดิ
แต่ปูท่านในวงบ่ครับผม
ขันศูนย์ บ่บ่บ่ทันบ่ <laughs> นี่นะสี่แปดห้าบูเอานะ
ครับ
กับศูนย์นี่ ศูนย์ห้านี่นะ
ครับ
มันมีอยู่แล้วบินมันคาเดงอเข้ามาอีกบัดบัดปีเลย
สี่ ครับผม
สาม
โอ้งวดที่ผ่านมากอะ
นี่
สี่ห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมที่ปูให้ครับถ้าปูให้ห้าเก้าเจ็ดนาะปูเนาะตัวที่ปูว่องไวเนาะปู
นั่นแหละนี่
ครับผม สามตัวแตกเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ นี่ครับชุดที่ปูโค้งสุดท้าย ชุดที่ปูให้ครับผม ครับปูให้ตัวที่ปูว่องไวครับ สี่ห้าเจ็ดครับแล้วก็ห้าเจ็ด
งวดนี้ปู่จับคู่ยังครับผม
จับคู่นี่แล้วเดี๋ยว
ครับ
นี่แหละสี่แปดห้าไปวันกับศูนย์ห้าเท่านี้บน
อ๋อครับผมจับ
ครับ
เลขเลขล่างเนี่ยสิบห้ามาหนึ่ง
โอ
หนึ่ง้ห้าเลย
ครับปู
เสียบล่างคู่เฮ็ดไว้ใส่ จับล่างเห็นเสียบ
เกลียดกินไป
โอ้
ครับ
โห นี่แหละมันนี่ก็นี่แหละ โอ้หาเนี่ย
ครับ
หา ลงลักน้อยมันหาโอ้มักหา นี่แหละ
ลักลักหน่วยงวดนี้มักหามันบ่ปู
เอออยู่นี่ลักน้อยมา
ครับผม
มาหาตัวเดียวเลย
ครับ อืม
นี่เมียงหันมาเบิดปีเดีย
อันนี้เป็นล่าง
ครับผม
คือปัดเดีย
บ่ครับปู่
บนลักน้อยบน
เราก็รักหน่วยบนนะครับผม
ครับผม
คือปัดเดีย จนมาตั้งมาตั้งไม่เดียนั่นพี่ มาพิษงวดเดียวนี่มันหันนั่นบ่มา
ครับ
ครับ
นี่นี่มาติดมาหันนี่เด้นี่ แปด นี่
ครับปู อืม
เจ็ด ห้า
ครับ
นี่
วันนี้ปูปูเน้นหาบ่ครับ
นี่หาหันลักหน่วย
ลักหน่วยหา
เออนี่
ครับผม
นี่หานี่
ลักหน่วยหา
นี่
ครับ อืม
ลักหน่วยอยู่แล้วนี่นี่ นี่นี่ลักหน่วยบนคือปัด
ครับ
ตัวเดียว
ครับผม
มันเจอก็มาน้ำกัน
เอาให้ปูเขียนให้นะครับงวดนี้ที่ปูที่ปู คัดแล้วครับผม
เนี่ยปูนี่นะ สี่ โบหลายตัวเลย
ครับผม
นี่เลยนะ แปดห้าศูนย์ห้าตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ปูจับตัวนี้บนอ่าอ่า
ตัวนี้บนบ่ครับปู
ตัวนี้ ปูจับล่างไป หนึ่งห้า
ครับ โอ้
ตัวเดียวเลยบ่ค่ะปูข้างล่าง
ครับผม
ใส่บนบนปูบนขึ้นบน
ครับ ท่านผู้ชมครับ ปูเขียนให้เลยเด้อครับผมครับจังไดหาสั่งจองฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้เลยครับผมสี่แปดห้าหางเดียว แปดห้าห้าแปดแล้วก็ศูนย์ห้าครับผม ครับ ล่างตัวเดียวเท่านั้นหนึ่งห้า ครับ งวดที่ผ่านมาครับปูให้หาเจ็ดสี่หาเจ็ด บนแต่ว่าก็ให้ติดบนติดล่างไว้ด้วยครับท่านผู้ชม ครับจังใดกะติดบนติดล่างไว้เนาะปูเนาะ
ติดบนติดล่างเพเนี่ย
กับติดบนติดล่างไว้เนาะปู
โอ้มันใจมันใจแห้งดีฮะ
กับ อืม
จุ่มลูกสาวเขาก็ซื้อลอตเตอรี่
มันแมันบ่ปูครับ คนถูกคนถูกน้ำลายบ่ปู
อีนึง หลายอยู่เนี่ย
โอ้ครับ
อีลูกสาวมันยังฝันได้ซ้ำ โอ้เรียกบน
เลขบน สามตัวเลขบ่ปู
บ่มันเห็นสองตัว อันออกอยู่แขนมันอันเก้าเจ็ดแดงที่ครึ่ง
ครับ เก้าเจ็ดโอ้
มันซื้อสองร้อยบาท
โอ้ครับปู
ออกมาเก้าเจ็ดอีหลี
ครับ มาตามน้ำปูโค้งสุดท้ายปูก็เน้นให้หาเจ็ดน้ำปูปูว่าซื้อโลดหาเจ็ด
อืม
เน้นให้บนปูว่าติดบนติดล่าง ที่ปูวงกลมให้หาเจ็ดตัวเดียวเลย
อืม นี่ครับ
แม่น โอ้ครับ
นี่แหละครับ
มันแปดเนี่ยตัวเดียวหันรักที่มันบน
ครับ
อืม
มันมันมาเป็นล่างดอกที่
ครับ
<laughs> มันจะเป็น
ปู
แท้อยู่ดอก
แปดนี่ลักซิบเล่นมาปู
รักที่แท้มัน
ครับ แต่ว่าหานี่ ปูว่าอยู่หลักหน่วย
อืมหาแล้วมวย
หาหลักหน่วยโอ้แสดงว่าตรงตรงบ่ตรงกลับเป็นบ่ปู
ตรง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 เพื่อแล้วบัด
ครับ
บัดนี้ตรงแท้เลยบัด
ตรงแท้เนาะปูเนาะ
มาเข้ากันเด้อ
ครับ งวดที่ผ่านมากับตรงนี่แหละปูหาเจ็ดนี่ก็ตรงแต่ว่าปูให้เป็นชุดบน
โอ้ตัว
อืม
ครับ แต่ว่ากามาตรงๆครับหาเจ็ดครับ ปูวงกลมให้ครับตัวเน้นตัวเด่น ครับผม โอ้ คนถูกน้ำลายเนาะปูเนาะ
ถือคนถือ
ครับ จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ปูครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเลขกันเลขอันแหละครับถ้าปูปล่อยตัวเลขนี่ก็เลข
โอ้ย
ครับ
บ่ค่ายังเด็ดอยู่เด้อ
อ่า
แปดหาเด้อ
แมนปูนี่ <laughs> ปูปล่อยนี่ก็อันเลยแหละครับนี่ครับผม
ค่ายังอีกแล้ว
แปดห้านี่ครับผม ครับแค่บอกได้ครับท่านผู้ชมครับผม
เท่านั้นละ
ครับ
<laughs> เอาท่อนสุกัน
เน้นให้ซ้ำนี้เนาะปูเนาะ
เออท่าน
ครับผม อืม ปู เด่นตัวไหนเด่นแปดหานี่บ่ปูวงกลมให้นะ
แปดหานี่แหละตัวเดียวนี่แหละ
วงกลมให้แน่ปู ครับ
<laughs> ตัวเดียว
อ่าครับปูวงกลมให้นะครับผม
ขีดไปใจของจักก็
ครับปู
นี่
ครับ
ใจตัวนี้เลย
ครับปู โอ้นี่ปูขีดเส้นเส้นให้นะปู
นี่บ่
ครับนี่แหละครับมันจังแม่นครับปูเขียนให้
จังขัง
โอ้เนี่ย
จังขังครับปู
มัน มันถึงมาร่วงหาเขื่อนเบิดเนี่ยเบื้องล่าง
ครับผมครับปู
เลขบนนี้ของเก่าเห็นว่าปูก็ยังว่าตกเก่ามันถึงมาร่วงตัวเดียวกัน
ล่างชุดเดียวเลยบ่ครับ
เลขออกมา นี่แหละเอาตัวนี้ตัวกันฮะ
ล่างในชุดเดียวเลยบ่ครับปู่
ชุดเดียวนี่แหละ
ครับผม
ครับ
เอาไปหลายชุดเลยตัว
อื ม อ่าเอาชุดเดียวเน้นๆเนาะปูเนาะ ครับผม
มีตัวนี้แหละมีตัวนี้แหละเอาไปสู้กัน
ครับ
ค่ะ
ครับปู ปู ปูมักปูมักตัวใดงวดนี่
มักนี้แล้วตัวนี้เลย สี่แปดห้าเนี่ย
สี่แปดห้า
ผู้มักแปดอย่างเดียวเนี่ยผู้บวบเบาตัวเนี่ย
ครับ
ครับมันสื่อที่แปดตัวเดียวอย่างเดียว
ครับแปดนี่แปดมาหลักสิบเป็นบ่ปู
แม่นฮะ
ครับ
แปดสิบ
หาหลักหน่วย
อยู่นี่มันสิบกว่าสูตรมันลงมีแต่แปดเบิดเด้
ครับผม
ผู้เฮ็ดไป
อ
สิบกืว่างวดโอ้สิบกว่าสูตรมันมันลงแปด
ม ครับ
ตัวเดียวเลยลักสิบมัน
ครับผม
กาใช่กันลงแปด
ครับ
คือกันลงหามาหันไปใช้กระบอลอดหา
ครับปู
ครับ
อืม
ออก ออกมาคือว่านี่หา
ครับ
เฮ็ดมันไป มาเป็นโอ้ โอ้ยออกไปยับกูว่าเอาไว้เส้นเดี๋ยวว่าอยู่
ครับ แต่ว่าเลขเลขชุดนั้นปูรู้เลขชุดเจ็ดโตเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
แม่นนี่ปูครับปูวงให้ถ้าจับดีๆกะ
นั่นละชุ่ม
ห้าเก้าเจ็ด
ชุ่มนี่อะไรไปจับบอกผู้ใดก็จับหลบเขียนอบให้เขาเจ้าเบิ้งเนี่ย
ครับ ครับปูนี่แหละครับเลขอ่า
เด้อนี่
ปูปู
จับไปแน่เนี่ย
ปูเรียกว่าเลขยังกว่าครับผม ชุดนี้
เจ็ดตัวมาสามตัวนี่
เจ็ดตัวมาสามตัวครับ นี่ครับ
ถ้าบ่มีในนี่บ่
บ่บ่ถือเลยบ่
บ่ออกเลยเนาะปู่
บ่บ่ถือ
ครับ
ปูเน้นให้แปด
ครับ
มาเข้าซุ่มอยู่พี่สิบกว่าสูตรนี่เข้าแปดเบิด
ครับปู
แปดตัวเดียวร่วมหาไทยไปเบิ้งแล้วหน่วยมันร่วมหาอีก
ครับ
ตัวนี้ก็ถือตลอดมาบัดพุทธไทยกันมีสองตัว
แคปมาได้ครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของปูสามแปดครับผมปูปล่อยตรงงวดแล้วครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับเจ็ดตัวมาสามตัวครับงวดที่ผ่านมากับเข่าสามตัวตรงครับห้าเก้าเจ็ด ครับงวดนี้ปูให้มาแล้วเด้อครับ สามตัวครับถ้าผู้ชอบตามที่ปูจับให้ครับจับเอาเองได้เลยครับท่านผู้ชม ปูเน้นที่สี่แปดหาครับหางเดียว สองตัวแปดหา ตัวเด่นด้วยครับผมศูนย์หาครับตัวร่องบนล่างปูฟันตัวเดียวเท่านั้นหนึ่งหาครับจังไดชุดบนกับติดล่างไว้น้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับแปดปูให้ลักสิบหาให้ลักหน่วย ครับ ถ้าชอบตัวเลขก็จัดเลยนะครับผมครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ